ครับวันนี้รายการธรรมธรรมชาติจากนิวยอร์ก On the beach นะครับ ก็มาเจอกันก็คือเช้าวันพฤหัสที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้จัดรายการครับ แต่ว่าผมมีกลอนครับ กลอนนี่ยาวมากครับ กลอนนี่ยาวมากที่ผมแต่ง แต่งจากตอนที่ผมได้ฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสนทนาธรรมกับญาติโยมครับ กัลยาณมิตรท่านนี้เป็นผู้หญิงที่ป่วยนะครับ ผมจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เคย ก็คือเวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านตอบปัญหาญาติโยมครับ ผู้หญิงท่านนี้ก็จะมา ก็คือมา มารายงาน ก็คือมาส่งการบ้านอะไรประมาณนะครับ ทีนี้ผมก็ได้มีโอกาสฟัง คือในเพจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญคินายโยก็จะมี ตอนที่หลวงพ่อจรัญคินายโยท่านสนทนากับญาติโยมนะครับ ท่านหลวงพ่อก็ให้ภาคเพียรเนาะ ผู้หญิงท่านนี้ก็คือป่วยนะครับ ป่วยไม่สบาย แต่ว่าก็ต้องกังวลนะครับ คนป่วยไม่สบายก็ต้องกังวล ก็อยากปฏิบัติธรรมนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ให้ภาคเพียร ผมก็ได้แต่งกลอนนะครับ กลอนนี้มีชื่อว่าต้องภาคเพียรนะครับ ต้องอดทนภาคเพียร ต้องเดินมรรค ต้องรู้จักอุบาย คุยให้มาก โยนิโสมนสิการ อันหลายหลาก จะทุกข์ยากต้องทำ นำจิตเดิน ต้องเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ให้เห็นกาย จุดมุ่งหมายตั้งใจไว้ ไม่ห่างเหิน จะทุกข์ยาก จะลำบาก กล้าเผชิญ ต้องดำเนินต่อไป ไม่ต้องกลัว หลวงพ่อบอกไม่มีใคร ช่วยเราได้ เดินต่อไปทำดี เว้นทำชั่ว สร้างกุศลวิบากดี ให้กับตัว อย่าเมามัวหลงโลก ทุกมากมาย ต้องภาคเพียรนำจิต ท่องในกาย ใช้อุบายแยบยล ให้หลากหลาย อย่านิ่งเฉยนำจิต เที่ยวทั่วกาย ผลสุดท้ายเห็นกายแจ้ง เกิดปัญญา เกิดปัญญาแจ้งกาย แจ้งอริยสัจ เห็นกายชัดได้คำตอบที่ค้นหา เห็นกายแจ้งวิชาเกิด ดับอวิชชา เดินมรรคาเข้าสู่พระนิพพาน